มาแล้วครับน้องเอ นะครับ ตอนนี้เราทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ไป ลุย สวัสดีครับ นี่คือรายการ
ประถมวาไรตี้ครับ
นี่ครับนู่นนู่นครับ เสียงมาจากด้านในครับ วันนี้นะครับ น้องเอจะพาครูปอไปไหนครับ
ไปบิ๊กซี
ไปบิ๊กซีไปทำอะไรครับ เออนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบสี่เอต้องโดนอะไรครับ
ดัดฟันครับ
<laughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับ เออาจจะกินอะไรไม่ได้นะครับ อาจจะเกิดการอักเสบนะครับ เพราะฉะนั้นครูปอต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน ก็คือเดี๋ยวจะไปซื้อโจ๊กซื้อนมนะครับ ให้เอบำรุงนะครับ เอจะได้มีอะไรกินนะครับ เพราะว่าเจ็บแน่นอนเลยเนาะ สู้ไหม อี ไปไปบิ๊กซีกัน นี่คือ โจ๊กครับ เพราะว่าเป็นผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นโจ๊กค่ะ
จก
นี่คือโจ๊กครับ เอารสอะไร รสหมู เอ๋บอกจะกินรสหมู นี่คือรสหมู รสหมู คงไม่พอ กี่วันวะเนี่ยหนึ่งสองสาม สามวัน สามวัน วันหนึ่งก็สามก็ได้ได้วันหนึ่ง ใช่ไหม สามถึงห้าวันกันไปห้าอัน
ยกแพ็คเลย
นี่เนาะลงแพ็คไปเลยเนาะ
อืม
แพ็คนึงมีกี่อัน แพ็คนึงมีสิบสอง สิบสองหนึ่งสิบสอง วันหนึ่งก็กินสอง อันนี้กินได้หกวัน เอาไปสักสองแพ็คเนาะ
เผื่อเบื่อโจ๊กก็จะได้กินนม
เออเผื่อโจ๊กกินนม ช็อกโกแลตบ้างไหมหรือไม่ชอบ นมรสหวานก็ไม่ชอบ เอาจืดอย่างเดียว
เอาจืดนั่นแหละดีแล้ว น้ำตาลไม่เยอะ
รอ
ดีต่อสุขภาพ
นี่แหละ น่าจะเบาแล้วมั้ง
แล้วก็มีนมด้วย
แล้วก็ต้องไปโรงเรียน เอกินอะไรเพิ่ม ให้คุณครู แล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวผมมารับประมาณทุ่มนึง เอ้ยเอาละเว้ย นอนเจ็บ อย่าร้องไห้แล้วกันเสร็จแล้วอะ ไปกลับแล้วครับสวัสดีครับสวัสดี
เอาสี สีฟ้าดีกว่าครู
เหรอสีฟ้าไง
เนี่ยครูอันเนี้ย
เอาฟ้าเบอร์ไหน เลือกสักเบอร์หนึ่ง
เบอร์เบอร์สิบเจ็ดครับ
อ่าโอเคฟ้าเบอร์สิบเจ็ดนะ อ่า แล้วเนี่ย
อันไหนอะครู
อันนี้อันนี้ ใส่โอลิง
ฝั่งอ๋อ ครูใส่ไม่เหมือนกันได้ไหมอะครู
ฮะ
มันใส่เหมือนกันปะ
มัน มันก็น่าจะได้มั้ง
เอา
<laughs> สีมันจะแปลกไหม ถ้าฟันสีฟ้าจะเป็นยังไง
สวยครับ
เหรอ คิดว่าจะสวยเหรอ
ครับ
นี่นะ เอาสิบเจ็ดเลยใช่ไหม นี่ครับสีแรกนะครับ เบอร์
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง <laughs>
<laughs>
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นครับ
อืม คิดว่าจะเจ็บไหมครับ
ก็ เจ็บแต่ต้องทนครับ
อืม คิดว่าอาหารเพียงพอไหมครับ
เพียงพอครับ
<laughs> เนาะน่าจะกินได้เป็นอาทิตย์เนาะ
ครับ
เอาวะ อดทนหน่อยนะ
ครับ
คุยจะเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างนอก
ครับ
บ๊ายบายสู้
สู้ครับ
อือหือเท่มากเลยเท่มากเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวใส่เหล็กกันนะ นะครับคลินิกหมอทีนะครับ ดูแลอย่างดีเลยนะครับ <laughs>
โอเคไหม
โอเค ไหวเนาะ
อ่ะขยับตัวขึ้นมาครับ
โอเค ฟังหมอ ครูก็อธิบายไม่จบ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปวันนี้นะครับ มันจะรู้สึกตึงๆที่ที่ตัวฟันเลยนะครับเวลาตึงๆสิ่งที่น้องเอจะรู้สึกแน่ๆนะครับหนึ่งคือจะรู้สึกว่าเหมือนฟันโยกๆนะครับ
ครับ อืม
จะรู้สึกโยกๆเวลาเคี้ยวอะไรเงี้ยจะรู้สึกเหมือนฟันมันยุบมันโยกได้นะครับสองอาจจะมีอาการเสียวฟันมากกว่าปกติขึ้นมานิดนึงนะครับ เวลาทานน้ำเย็นดื่มน้ำเย็นๆอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามด้วยความตึงเนี่ยบางครั้งอาจจะรู้สึกปวดนิดๆปวดแบบรำคาญรำคาญอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้พูดถึงเรื่องการใช้งานน้องเอก็พยายามอ่าจริงๆทานอาหารได้ตามปกติเพียงแต่ว่าให้หลีกเลี่ยงพวกที่ต้องแทะนะครับอย่างพวกฝรั่งแอปเปิลอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าหนูจะทานอาจจะต้องหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาเข้าเข้าไปเคี้ยวด้วยด้วยฟันกรามเลยนะครับแล้วก็ของที่แข็งๆมากๆก็พยายามเลี่ยง
อืม อืม
นะครับ <coughs> นอกนั้นก็ทานได้ตามปกตินะครับ ก็การทำความสะอาดนะครับก็ พยายามเน้นเรื่องการแปรงฟันหน่อยนะครับน้องเอเพราะว่า เวลามันติดเครื่องมือไปแล้วว่าการใช้แปรงอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างยากนะครับ
อืม
จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะให้แปรงสำหรับคนไข้จัดฟันไปด้วยนะครับแปรงสำหรับจัดฟันมันก็จะช่วยให้ให้ทำความสะอาดได้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างเวลาแปรงธรรมดาเวลามันเจอเหล็กเนี่ยมันก็จะชี้ออกมันมันจะบาดออกบางครั้งก็อาจจะไปไปไปบาดเหงือกไปทำอันตรายต่อเหงือกได้นะครับ
อืม อืม โอเค
จำได้ไหมครับ
ตอนนี้กูอัดไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ถ้าไงกูจะส่งให้เธอ <laughs>
โอเคเนาะ
โอเค นี่แปรงสีฟันสำหรับ
แปรงสำหรับจัดฟัน
นะครับสำหรับจัดฟันนะครับ คุณหมอให้ไปแล้วนะครับ
โชว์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 
โอเคเอ้ย
มันมันจะมีความคมอยู่นะครับ
อืม
มันมันจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับช่วงแรกๆถ้าเกิดว่ามันรู้สึกระคายเคืองมากๆหรือว่ารู้สึกแบบ ปวดปากนะครับทำให้หนูเป็นแผลร้อนในในปาก ในระยะแรกๆให้ใช้ตัวนี้ช่วยนะครับตัวนี้เป็นขี้ผึ้ง นะครับวิธีใช้ให้หนูใช้เล็บจิกออกมาหรือว่าใช้นิ้วจิกออกมานะครับปั้นเป็นก้อนๆประมาณสักเท่า เท่าถั่วเขียวเคยเคยเคยกินถั่วเขียวใช่ไหมสักต้นก็เป็นก้อนแล้วก็แปะแปะเข้าไปที่ที่เหล็กพวกนี้เลยนะอย่างเช่นตรงเขี้ยวตรงเขี้ยวถ้าเกิดว่ามันมีเสาแล้วมันมันข่วนมากๆเลยข่วนเป็นข่วนแล้วว่าเราเจ็บอยู่ตลอดเวลานะครับให้ให้เราใช้ตัวนี้ เราใช้ตัวนี้ช่วยก่อนนะ ตัวนี้น้องเอก็ เหมือนดึงออกมาเลยสักสักแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆนะครับแปะเข้าไปที่ตรงนี้ นะครับเพื่อให้มันเคลื่อนนะถ้าหมดมาขอหมอได้ฟรีนะครับ ครับ
อืม
ต้องฝึกออกเสียง
อืม
นิดนึง <laughs> ก่อน
อืม
ของน้องเอเบอร์ศูนย์แปดสองเก้าเก้านะครับ แปดสี่หกหนึ่ง
ไงครับรู้สึกไงไหมครับ
รู้สึก มีความสุขครับ
เออเจ็บไหมครับเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
เออหมอใจดีไหม
ใจดีครับ
โอ้หมอดีมากเลยเนาะ
ครับ
นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับยิ้มหน่อย อือโอเคครับเดี๋ยวจะพาเอกลับบ้านนะครับเพราะตอนนี้ดึกแล้วนะฮะจะสามทุ่มแล้วป้าย
ครับ